โอ้ยอ้วนต้วนอ้วนต้วนอ้วนต้วนอ้วนอ้วนอ้วนต้วนลุงต๋องมาฮะลุงต๋องคิดถึงยังเลยอ้วนต้วนอ้วน
พ่อมึงตายมั้ง
ไหนเงยหน้าสิอ้วนอ่าเออได้จะประดอดมือทิ้งนะโอ้โหขอคิดถึงลุงต๋องเหรอคิดถึงลุงต๋องเหรออ้วนต้วนคิดถึงลุงต๋องเหรอฮะ
ทุจ้าพี่เจี๊ยบยังคะทุจ้าพี่เจี๊ยบยัง
อ้วน ถือจ้ายัง
ทุจ้ายังทุจ้า
ถือจ้าจ้าเนี่ย
ไม่พอใจแม่
จ้าพี่เจี๊ยบยังคะ
อ๋อง่วงนอนเหรอ
วันนี้
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบ
อ้วนอ้วนอ้วน
ไม่วันนี้งอนแม่
ไปล้างมือก่อน
อ้วนง่วงนอนเหรอนี่มองแสงแท้นู่นมองหันสาหาแสงหาแสงหลังนู่น อ๋อนอนเหรอง่วงนอนเหรออ้วนง่วงนอนเหรออ้วนหนูไหนเงยหน้าคุยตรงตองดิ
ไอ้นี่ต๋องเว้ยนี่
อ้วน
เดินทั้งวันทั้งคืนแล้วเดินดูลูกกู
อ้วนเออเออเออเอาดึงนิ้วเออเอาดึงเออ
มันไอ้เมาเมาน้ำท่อมผมเนี่ยเดินดูลูกกูทั้งวันทั้งคืนนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ๊กกัก
แล้วลูกก็ทำให้ลูกไม่พอใจลูกมองอย่างเงี้ย มองมันมีแล้วเข้ามาระแวงเว้ย
ไหน ไหนใครบอกว่าวันนี้น้องไม่เล่นเนี่ย
บอกอะไรมันมีตองสองละ
ฮะ
มีตองสองขึ้นมาละเจี๊ยบพอไอ้นี่เขาใกล้มาอย่างนี้นะนี่เขาใกล้เตรียมนะ
เตรียมเลยใช่ปะเตรียมต่อย
อ่าตองสองแล้ว
เตรียมหยุ่มเลยใช่ไหมลูก
เออ
อ้วนเดี๋ยวก็ทำป่า
จ้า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 อุ้ยวันนี้ใครใครหน่อยนะอุ้ยวันนี้ไม่มีใครเล่นกับน้องเลยเหรอลูกเหรอเหรอไม่ไม่มีใครเล่นกับน้องเลยเหรออะใครชื่อลูกหมู
ระแวงไปหมดแล้วไง
ยกมือขึ้น
เอาขอมือเธอหน่อย
อะใครชื่อลูก
ขอมือเธอหน่อย
ไม่ให้
ไม่ได้แย่ง
อืม
ไม่ให้
อ่าไหนไหนจะแย่งแย่งยังดีกว่า
นี่เขาล็อกเอาไว้เลยนั่น
เอาโห ดึงไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวดึงไว้เนี่ย
มึงคิดว่าโง่เหรอ
เออดูดูเอออย่านะ
ดึงไว้เลย
เอออย่าทุจ้า
อ่ะเอา
ไม่ให้ค่ะ
ทุจาแล้วนะมึง
ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ค่ะ
ขอได้ไหม
เอาไม่ให้ค่ะ
หอมจังเลยหมอนเนี่ย
อือฮึ
หอมน้ำลาย
อือฮึ
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกอ่ะอ่ะสี่ห้าหก
สี่ห้าหกจิ้งจก
ไม่ได้ งอนแม่อยู่จำไม่ได้เหรอ
แอมเชอรี่จักรจี้หัวใจอ่ะแอมตกบันไดหัวใจจิ้ม
จักรจี้หัวใจ หัวใจ จี้
น้องงอนแม่อยู่อย่าเพิ่งเล่นลูกเก็ตไว้ก่อน งอนแม่อยู่ ทุแล้วทุจ้าทุจ้าให้
หนึ่งสองสาม
อ่าไปอ่ะ
ไหมทุจ้าแล้ว
ฉลามขึ้นบก
จุจ้าแล้วไป อ้วนอ่ะอ้วน
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส
งอนอยู่งอนอยู่
แอมเชอรี่จักรจี้หัวใจ
งอนอยู่ไงจำไม่ได้เหรอะ งอนแม่อยู่นะฮะ
แอมตกบันไดหัวใจจิ้ม
โคตรเก๊กเลย
เก๊กโยอย่ายิ้มนะลูกเก๊กไว้
ฮะทำไมขี้เก๊กเนี่ยอ้วน
ฮะ ไหน ไหนไหนบอกว่าวันนี้งอมทั้งวันเลยไม่เล่น
นะ เออ
งอมเนี่ยตัวร้อนดูเช็ดจนตัวเปียกมาหมดละ
กับใครเลยฮะ อะ อะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง
อะ อะ
ดมยาสลบอีกแล้ว
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
กิน ตาตา
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดใจ
อัตตาอัตตา ไม่เล่นจะอารมณ์
แอม
เออ
ไม่ดีอยู่
เจอ
เก๊ก
งอน
รี่
ว่ะ
นี่ดูเลยเข้าหาใครอยู่เนี่ย
จักรจี้หัวใจ
เก๊กเก๊กดูเก๊กนะยิ้มนะแอบยิ้ม
แอมตกบันไดหัวใจจิ้มกี้
ไม่สบายงอนอยู่
เธอลูกหมูลูกหมูเอ้ยลูกหมูจ๋าอะใครชื่อลูกหมู
อยากสะกิ สะกิดสะกิดสะกิดคางสะกิดคางสะกิดคางให้ไงให้ให้ให้
มือ อะไรนะ
สะกิดคางสะกิดคางให้ไงหน้าสะกิดคางเลยสะกิดคางเลย
อุ้ย
เดี๋ยวสะกิดคางเลย
น้องเอ้ย
ลูกหมูเอ้ย
น้ำมูกอะฮะ
สะกิดคางเลยสะกิดคางอ่ะคางแหลมๆอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออเออสะกิดสะกิด
จิ๊ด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 
ยังงอนอยู่
เห็นคางเห็นคางโผล่มานิดนึงเห็นไหมสะกิดเนี่ยเอานิ้วสะกิด
ทำไมอะเหนียงเหรอ
เออเห็น
สะกิดเหนียงเหรอ
เห็นคางไหม
นี่ ลูกไม่มีเหนียง
เห็นคางโผล่มานิดนึงเห็นไหม
มีที่ไหนล่ะเนี่ยหน้าแหลมสักขนาดนี้
เนี่ยมีคางอยู่นิดนึงไง อ้วนไหนเงยหน้ามาดิอ้วนอ้วน
จ๋าลูกจ๋า
ไหนอ้วนเงยหน้ามาดิเด้
อะเต่าเอ้ยเต่าจ้าจ้าอ่ะร้องเพลงด้วย
จ้า เออ
เต่านั้นมีสีกาจ้า
มีคางโผล่หน่อยเออเออด่าด่า
ไม่
จ้าสีตีนเดินมาอะมันจะมัว
ใครวะน่ะ
งอนแม่อยู่ไม่เล่นกับใครหรอกงอนแม่
ปุบปุบเป่าเป่าอะมันจะมัว
แอบยิ้มแอบยิ้มอยู่
อยู่
ปุบปุบเป่าเป่าเต่าเต่าจ้าเต่านั้น
เห็นอยู่เนี่ย
ไหนน้องไม่ดูนะงอนแม่อยู่ใช่ไหม
มีสีกา
แอบยิ้มอยู่
น้องงอนอยู่ไง
แอบยิ้มอยู่เห็น
งอนอยู่ งอนอยู่ยิ้มที่ไหน ใครให้เล่นใครให้เล่น
เห็นแอบยิ้ม
เต่าเอ้ยเต่าจ้าจ้าเต่านั้นมีสีกาสีตีนเดินมาอะมันทำหัวปุบปุบเป่าเป่า
ใช่ปะ งอนไหม งอนอยู่
เออเอองอนอะไรวะ เออแต่
ฮะ
งอนแม่ไง
แอบยิ้ม
อ่ะมาแล้วมาคานมา
ไม่ไม่สบายเขาหงุดหงิดตัวเขาไล่อืมเขาไล่อม
อ่ะคานมาหาพี่เจี๊ยบเออหยุดพูดนะแม่ต้องหยุดพูดนะ
เขาไล่เขาไล่
อ่ะแม่ต้องหยุดพูดนะแม่
เขาไล่ก็โอ๊ยเขา
เออ แม่ต้องหยุดพูด
เขาไล่ เขาไล่กัดทุกคนอ่ะแล้วกระดูก
เออ เออ
อ๋อคิดถึงลุงต๋องเหรอโอ้มาคิดถึงลุงต๋องเหรอคิดถึง
พอโดกปุ๊บมา อ่ะ
อ๋ออ่ะอ๋อ
ลุงต๋องเหรอโอ้มามาหาลุงต๋องนะ
มามา
อ่ะ
มาหาลุงต๋องนะคิดถึงลุงต๋องนะ
โอ้อยากให้ลุงต่องอุ้มโอ้
โอ้มาหาลุงต๋องนะโอ้ยอยากให้ลุงต๋องอุ้มโอ้ยโอ้ยอยากให้ลุงต๋องอุ้ม
รักลุงต่องโอ้ไม่เอาแม่แล้วโอ้
โอ้ย
เออ ไม่เอาแม่แล้วค่
โอ้ย
เออไป
ะ
คิดถึงลุงต๋
ไปลุง
เออ
องเหรอ
ต๋องเลย
เออ
คิดถึงลุงต๋องใช่ไหม
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
เออไปอยู่ลุงต๋องเลย
งอนงอนอะไรกันไหนเราตอนเนี้ยงอนอะไรกัน
ดูหน้า ดูหน้าดูหน้าเออ ดูดิ
งอนอะไรกันงอน
ดูหน้าดูหน้า
เลยบอกว่าวันนี้ไล่กัดทุกคนเลย
อะไรกับแม่
กัดพี่แป้ง กัดพี่วิวกัดนะ
เออ เดี๋ยวนี้ต้องระวังนะ อุ้ม
อ่า
ไม่พอใจใครดึงมือไปกัดเลย
พอกัดบอกน้องกัดอย่างนี้จะไม่มีใครรักน้องนะเขาจะหนีน้องกันหมดแล้ว
ก็
เท่านั้นแหละแค่พูดแค่เนี้ย
เราเราใช้
โอ้โหเบะปาก
งอน
อืมใช่เหรอแม่ว่าเหรอ
เหมือนกับแบบไปบีบคอมาเลย
แม่ว่าเหรอ
โอ้โห
งอนแม่เหรออ้วนอ้วนงอนแม่เหรอ
เออยังไม่ ไม่ แล้วตอนนี้มันไอพี่ดีคนสอง
เฮ้ย
พี่ดีเข้ามา
เหมือนงอนจริงนะเนี่ย
จริงตั้งแต่ก่อนหลับแล้วเนี่ย ตั้งแต่บ่ายสองแล้ว ไม่พอ
อ่ะคืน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 อ่ะคืนคืนคืนอ่ะคืนคืนคืนหาแม่หาแม่หาแม่
ไม่เอาแล้ว อุตส่าห์เก๊กตั้งนาน อุตส่าห์เก๊กตั้งนาน
ไปกับใครมา
หาแม่
น้องไปใครมา บอกแม่ก่อน
หาแม่หาแม่
ไปใครมาฮะอ่ะ
หาแม่หาแม่ไอ้อ้วนแหงเวอร์แล้วงอนกันแล้วไม่ซบเขาทำไมเนี่ย
เออ เออนี่
เออ
ไม่ซบไม่ซบด้วยไม่ซบด้วยไม่ซบด้วยไง
หันหน้าหนีด้วย
เอาไม่ซบแล้ว
มาหาพี่เจี๊ยบมาแล้ว มาคานมาแล้ว
ไม่ซบแล้ว
ไม่ซบด้วยกระดกกระดก
อ่ะ
ไม่ซบ
หัวด้วย
กระดึบกระดึบมาหาพี่เจี๊ยบดีกว่า
ลืมลืมตัว
ลูกหมู
ไม่ซบไม่ซบไม่ซบด้วย
ลูกหมูเอ้ยกระดึบกระดึบมาหาพี่เจี๊ยบเร็ว
เขางอนกันเนี่ยเออ
ลูกหมู
นี่นี่แขนไม่จับด้วย
ลูกหมู ลูกหมูกระดึบกระดึบมาหาพี่เจี๊ยบเร็ว
ไปสิไปสิเงาะไปเลยไปหาคนอื่นก็ได้นะ
มาเร็ว เร็วมาหาพี่เจี๊ยบเร็ว
เดี๋ยว
มา
ไปหาคนอื่นก็ได้นะ
มาหาพี่เจี๊ยบเร็ว มา มาหาพี่เจี๊ยบมา
เลยบอกกัดอย่างเงี้ยจะไม่มีใครรักแล้วนะ
มา เร็ว
โอ้โหสะอื้นนี่
มาเร็ว เร็ว
กัดเดี๋ยวนี้กัด
จนละ
มา
ไม่ได้โดนตัวไม่ได้อะไรเลยอะ
มาหาพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวนี้พอโกรธเวลาโกรธใครกัด
แล้ววันนี้กัดไล่กัดทุกคนเลย แต่เขาคันเคี้ยวอ่ะแต่ให้อะไรใส่ใส่กัด
เดี๋ยวนี้ โกรธใครกัด
มี FC ส่งยางส่งอะไรมาก็ไม่เอา ไอ้หยอยเอ้ยดูเดี๋ยว
อะจืดจืดจืดอะจืดจืด
ครับกินข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้วมามาไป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 ตลาดก็ไปไป
ไปไปซื้อตลาดพันนก
ไป
เฮ้ย
กัน
ไปตลาด
พอบอกไปไปกับน้องหัวดึงขึ้นมาเลย
ไปตลาดพนกไปไปเออไปตลาดพนกกันไป
นอนอยู่คนเดียวนะไม่ไปแล้วนะ
ไปไปตลาดพนกกัน
bye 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 จุ๊บจุ๊บ
อ้วนไปลุก ลุกไปไปตลาดไปตลาดพนกไปลุก
อ่ะ
แล้วจับมือทำไม
เอาลุก
bye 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 จุ๊บ
ลุก
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้นี่อมยิ้มเลย
ลุกเอ้ยไม่ยอมลุกเว้ยไม่ยอมลุกเว้ยปกติจะลุกเว้ย
ปล่อยมือสิ
bye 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 จุ๊บจุ๊บ
ไปลุกไปลุก
ปล่อยเองนะ
ไปลุกไปลุก
เอาเนี่ยมือส่งให้อยู่เนี่ยไม่เอาแม่มา
เอออ้วนมาลุกไปไปตลาดพนกไป
เอาเลือก เอาเลือก
อ่ะเลือก
เอาเลือกจะไปกับใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขางอนจริงนะเนี่ยดูสัตว์แล้วเหมือน
อันหนึ่งสอง
งอน
เหมือนแกล้งเหมือนแกล้งงอนน่ะ
สามสี่
งอนจริงๆนี่เอาแขนมา
เออเออสะบัดเออสะบัดมือทิ้งอะ
อ่ะนับก่อนหนึ่งสองสามสี่
เราไม่สะบัดมือมือนั้นทิ้งมั้งไง
นี่
ห้าหกเจ็ด
นะ
งอนกันอยู่ไง อันนี้เอาแขนซบนี่นี่ซบนี่นี่ซบนี่
แปด เก้า
ซับเออซับ
ดูทำหน้าดิดูทำหน้าดูทำหน้า
รู้สึก รู้สึกผิดไง แม่รู้รู้สึกผิดนี่อืมรู้สึกผิด
ดูทำหน้า โอ้ ย
กัดแบบเลือดออกเลยอะ
อ้วน
โอ้
เออ
ย
น้องไม่ทำอีกแล้วใช่ไหมคะ
ซับแม่
น้องจะไม่ทำงี้พรุ่งนี้น้องต้องผ่าตัด น้องต้องให้ทุกคนรักและเมตตาน้องไม่กัดทุกคนรู้ไหมคะ
ไม่รู้แต่เปล่าไม่รู้ กัดอืม
น้องกัดทุกๆคนไม่ได้นะคะ รู้ไหม
กัดไหมลูก
นี่เมื่อวาน
มาหางตองมาหางตองมาหางตองมา
เมื่อวาน
โดนทุกคน
มา
เมื่อวาน
โดนทุกคน
หายแล้ว เมื่อวานตรงนี้เยอะจมเขี้ยวเลยอะ
เออโดนทุกคนและคือพวกเรารักก็ปล่อยให้กัดไม่กระชากอยู่นั้นเลย
เอาให้สะบัดทิ้งเลย
แต่บอกน้องกัดไม่ได้น้องกัด อีนี่ยังไม่โดนเดี๋ยวมันโดนแน่
อยากขยี้ตาเลย ไปไปตลาดพนกดีกว่าบ๊ายบายเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
นะ ถ้าถ้างอนก็อยู่คนเดียวนะคะ ถ้างอนก็อยู่คนเดียวนะคะ